สวัสดีครับ ผมชื่อโน้ตนะครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัท KUM Corporation จำกัด ผมอยู่แผนกฝ่ายจัดซื้อนะครับผม บริษัทเรารับซื้อรถบรรทุกทุกภาคทุกจังหวัดทั่วไทยเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ 6 ล้อ 10 ล้อ ตู้แห้ง ตู้ 10 บาน หรือพวกรถดั้มรถกระบะคอก รถเฮียบแล้วก็รับนะครับผมแต่เรารับรถอายุไม่เกิน 15 ปี หรือรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้อันนี้เราไม่สามารถรับได้นะครับผม ขอฝากถึงคนที่ต้องการขายรถหรือบริษัทที่ต้องการปล่อยรถออก เราสามารถซื้อได้ทีละหลาย ๆ คันหรือเหมาได้เลยนะครับ ก็ฝากถึงเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน ก็ติดต่อมาได้ที่ 063-234-1818 ครับผมฝากไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งให้กับคุณด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ